โอ้ปลาใหญ่อยู่ ฟิวฟิวเร็วปลานี่จับเลยยิงไว้
โอ้ใหญ่มากเลย
นี่มาดูปลานี่เร็ว
เขา
เหนื่อย อะไรใครกิน แล้วเราจะบอกว่ากาดบ้านนะ
เออมันกัดนิ้วอ่ะเอาน้ำเร็ว
ว่า
ไปไปทางนั้นไป มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาถุงน้ำด้วยอันนึง
อ่ะให้ริเวอร์
ก็ได้
ถือ
เออ เอาไป
อ่ะไป ไปลูกไปเดินทางนี้เดินทางนี้ การ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร
ครับไปล่างหัวละมี
สวัสดีครับวันนี้ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับวันนี้มาที่วัด
วัดคอกควายต้องแหลงภาษาคอกควาย
ไป เออมามีกบด้วยอ่ะ
แหลงแหลงภาษาคอกควาย
มามีกบอันนี้ด้วยอ่ะ
ไหนเป็นไหม
แหลงเป็นไหม
มาเรามีกบด้วย
ครับมีกบมีกบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนครับ
น้ำจะหมดแล้ว
ทุกคนครับเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะครับ
อ่ะไป เราไปอาบน้ำบัวข้างในก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำบัวข้างในก่อนนะคะ
ไปครับไปก่อนนะครับ ว้าว
ไปจ้ะ
ไปครับ
ใช่
แล้ววันไหนเขาจะมา
ต้องมีกระสังลงครัวมาเร็ว เดินไปเร็ว
ไปนะครับไปอาบน้ำบัวกัน
ไปเลยครับไปอาบน้ำบัวกัน
เมื่อกี้ขาตะคริวนิดหน่อยครับขามันย่อลงครับ
มันสร้างเมน นู่นปะไปทางนู้น
นู่นนู่น
ครับ
ไม่รู้ทางดีเลยก็คือก็ไม่จำได้ว่าฝั่งนู้น
แต่ก้อนแต่ว่าขอบไฟก็จะเป็นเชิงตะกอนแบบเก่า นี่นะคะว่าตอนนี้ สร้างเมนแล้ว เข้าไปทำไม น้องแอนฟิลชู่ชู่ นี่ จุดธูปเทียนก่อน
หน้าใช่ไหม ข้างหน้าศาล
เลี้ยงแป้งเดี๋ยวแกะแป้งเลย
แม่แป้งเราแกะป้าเลยชอบโรยแป้งมากเลยดาชอบโรยแป้งที่ศาล
ไปจิกตาพง
พ่อท่าน
ดา ไม่ชอบโรยแป้ง
พุ่มทอง
มีบอกมาที่เอ็นฟิวเดอร์เนี่ย
เรียกว่าเคยทำมาก่อนแล้ว
ชายอิมมันไปโยนในวัดดู
ผู้อาบน้ำให้เร็ว ดูว่าอาบน้ำนี่เหมือนวัด
ลูกมาอาบน้ำให้แล้วครับ
เหมือนวัดที่พระอาจารย์เลยแหละนะ
เหรอเหมือนเลยเหรอ
ไว้ก่อนเวอร์ระวังโดนน้องครับ
น้ำลองดู
พี่เวอร์พี่เวอร์ไปปัก บน อันนู้นลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปักน้ำก่อน
ไปไหว้เลย
บทไหนอ่ะยกนะ
อันนู้นลูกไปไหว้ก่อน
บทหนึ่งบทสอง
เบอร์สองครับ
ไหนพงไม้ขีดไปไหนละ อยู่ที่ร่มเด้
เร็ว
เอ็นไม่เอาเหรอ
เดี๋ยว
เสร็จแล้วรถหน้าก็ดำหมดแล้ว
เขารอดขึ้นข้างบนนกไม่จุดก่อน
<laughs> เขาไม่ซาดลุง
ไป
<laughs>
ไม่ธรรมดา
ว่าอายุหนึ่งเลย
ปักเลยพี่ว่าปักเลยเร็ว
ปักไม่ได้
ไหว้ก่อนไหว้ ไหว้ ไหว้แล้วลูกเดี๋ยวโดนที่มันร้อนอ่าไหว้ เอาไว้
มาแล้ว
ปักเลยครับลูกปัก
เนี้ย
ครับ
มันลงไม่ได้ ปักลงไม่ได้เหรอมามาช่วยปักเลยไหม เล่นบอลลี ไปลาดน้ำ
อ่าเอาน้ำราดเลย
น้ำได้เหรอ
ครับ
นี่นะ
เออให้ป้าลาดก่อนแล้วเดี๋ยวน้องต่อ
ได้ข้างล่างข้างบนสรุป
ข้างบนครับ
ข้างบนนี้
ข้างบนเลยลูกโยนขึ้นไปเลย เออสวัสดีครับด้วยอ่าไปต่อ
อันที่สอง
อันที่สองไปเลย
อันที่หนึ่ง
อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ ป๊าป๊าตั้งนิดเดียวพอ อ่าสวัสดีครับด้วยครับ
สุดท้าย ท้าย
อ่าสวัสดีครับ โอ้ย <laughs>
ลมพัดน้ำเฉยเลย
อ่าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับอ่าลูกไปรอลูกไปรอในนู้นเลยร้อนอ่าลูกไปรอให้ป๊าป๊าถ่าย
โดนแป้ง น้องใส่แล้ว น้องใส่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยรถยาวได้
ขอน้ำเลย
โอ้ย ลงน้ำเลย โอ้ย โอ้ย
เอา
ป๊าป๊าเมื่อกี้อะไรได้ลาดกระปุก
เอาน้องจะราดอีกไหม
ไปดารักกระพง
น้องราดไหม
ลาด ลาดลาดลาด
มาแป้งใส่
อะไรวะ
อะไรวะ
อ่ะให้มาม่าปะแป้งด้วยเร็วเอออ่ะให้มาม่าปะแป้งเออ
เอาไว้
เออ
เอาไว้รู้ด้วย
เออเดี๋ยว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 
ปะ สนุกดีอ่ะอยากมาทำแบบนี้ทุกวันเลย
เออ มาเล
เหมือนในฝันเลย
ย
มาขอปะขอปะอันแรกด้วย
อ่ะน้อง ปะเลย
เอา
น้ำมือในวัดกัน
พูดภาษาข้อควายครับ
ไม่คุยเป็น
<laughs> ไปอาบน้ำบัวในวัดไปวิ่งไปหาป้าเลย
ได้เลยมะพร้าว เอ้ยบะมะพร้าว
บักมะพร้าวเหรอ
ไหน กะลา กับพลอกกับพลอก
พร้าวกะลากะลา
กับพลอกกับพลอก
บอกว่าก็มีตัวนี้นี่
ฟิลฟิลแรงว่ะกับพลอกที ฟิลแรงว่ะกับพลอกก่อน
มีปะ
ฟิลแรงว่ะกับพลอก
อ่ะ ได้ไหนรักฟองอ่ะ
หรือว่าใส่เลยลูกมันร้อนมันดำ
นู่นนู่นนู่นเรียกมาเลย
วัดขอกควาย วันนี้เขายังรำวงแล้วก็ขายของ แล้วก็ตะโผล่เขาจะชักผ่าเดี๋ยวเรามาเลเรือผ่ากันก็เนาะ เรือผ่า นี่เอาผ่ามาอาบน้ำสรงน้ำ เดี๋ยวพอสรงน้ำเสร็จก็เอาพระขึ้นไปตั้งบนเรือพระ ไม่ใช่ไข่ไก่ลูก ไข่ไก่เหรอ
ไข่นก
ระวังนะระวังนะ
มีแม่อยู่
เอออย่าไปหยิบ
นี่ครับเจอไข่ไข่ไก่แล้ว
เออมีไข่ไก่ด้วยฟิว
มามาน่าด้วย
วัดเขาควายนะคะ ยังโตลาโตลัน เดี๋ยวเรามาแลกกันนะคะ แบบไหนยักษ์ฟาวนาโบสถ์ อันนี้โบสถ์หรือวัดเขาควาย นี่ค่ะ เวลาเข้ามาก็ไหว้โตลาโตหลันก่อนนะคะ แล้วก็นี่เป็นบัว เก็บกระดูกของบรรบรรพบุรุษของคนขอกควายทั้งหมู่บ้านนะคะ โอแดงยาสูบแล้วก็พอสุดก็โยนในนี้ ใส่หมวก ไป
จะไปเล่นติดต่อแล้ว
อ่าเดี๋ยวอาบน้ำบัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตีกลอง
แต่ว่านะที่จะ
ตีเลย ตีให้เหนื่อยไปเลย
ตีให้ฟังจะเล่นตัวนี้ก็ก็
ฟิวเดินในร่มไป
ไม่รู้เดินในร่มแล้วพี่ติดแล้วเนี่ย
ครับอ่ะไปไป
หน้าแดงหมดแล้วเห็นไหมนะ
ไม่เอาไม่ขึ้นแล้วลูก มา เร็ว
ไม่ใช่พี่เดินหน้าลงมากเลย ประมาณนั้นที่ตก
อ่า
ไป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 มา
นี่มาตรงนี้ก่อน
มาตัวนี้ก่อนเลย
อันนี้บัวพอทันบุญ บัวพอทันพลับ แล้วก็บัวชัยอิน
โอ้มาคิดนะ
ปักเข้าไปก่อนนะ
วันนี้ทำสุกี้เลยจ้ะ
น้ำตุนเมาหมด น้ำตุนคนเดียว
จุดถูกก่อน
ไปแช็ค
ลุงบอกว่า เปียกเลย
ลูกไปอยู่ที่ร่มไป ไปโยเทร่ม
มันเปียก มันแดด เอ้ย ป้าป้าสัตว์น้ำตรงไหนอะ
เลยเดี๋ยว
เปี้ย
นู่นเดี๋ยวไปสาดตรงนู้น
เปียกติดตรงนี้
สัตว์ในไหน
นู่นนู่นฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้น
มอง
อันนี้ของน้องอาร์ฟิล
อ๋อ
อันนี้ของแอนฟิล
มันเยอะ
อ้าว
พอแดงหมดแล้วนะ
เยอะ ทางไหน
ไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อ่า แล้วก็สาดไปเลย โอ้ดู
อ้าวฟิลซัด
ดู
อ่าไว้ด้วยไว้ด้วย ไว้ อืมไว้พระไว้พระไว้พระไว้หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วเปียก ไป เอาแป้งแป้งป๊าป๊าเอาแป้งให้น้องสิ
โอ
ช่วยผ้มเจอตลาด
อ้าวไป
อ้าวไปด้วย ไปให้
แป้งมาแป้ง
ปะแป้ง ผลัดกันไป
ตลาดคนไฟ
เอ
โอ้ย
อ ผีมังฟิลผีมัง
โอ้ย คนละครั้งพอเดี๋ยวไปอันอื่นอีก
เออ
เออ มาเดี๋ยวได้อีก
ไม่ได้เดี๋ยวได้
น้องจะเอาไม่ถึงที่หนังเออได้แล้ว
ตัวตรงนั้นดู
น่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพอ
แล้วต่อไปก็เสร็จ และ จาก
เดี๋ยวคุยกันเนาะ
จากปะแป้ง
อ่ะเลย
รู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญ
โอ้โห
รู้สึกดีใจที่ได้ทำบุญ
สวัสดีครับ
อาจจะรู้รู้สึกดีใจที่ได้
เออ
ตอนนี้เรามา
ทำบุญ ได้แล้วเออ
ส่วนที่สองนะครับเหลือ
เอาป๊าป๊าถือ
เหลือแค่ส่วนที่สามกับส่วนที่สี่เท่านั้นนะครับ
เอามากด ถ่ายวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวป๊าลูกลูกยืนที่ร่มเลย
ต้องถ่ายรูปติดทีเดียวเลยเหรอ
ใช่
มาลูกอยากจุดธูปด้วย
ใครจะจุดไปจุดเลย
พี่ว่าก็จุดนะดอกมัน
มาเลยลูกมา
ลูกไม่ได้พูดมาตรงนี้
เอาลูก
นี่ฟองเด้
มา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 จะไปจุดก่อน
ของ <laughs> นั่นของแอนเดี๋ยวแอน
อ่ะ นี่เหรอ
ไป
จะไปจุดก่อนแล้ว
เอาเลยจุดเลย เข้าไปเลยไปจุดที่อื่นก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
น้อง มันไฟลูก
ไม่เอา
อ่าลูกออกไป
ไม่เอาโอ้
เอาลูก
ไม่ไม่คืออะไร
ถือสิ เอามาปัก เอาลูกมาไหวไม่เอาฟิลไม่เอา
เอ้าไม่
เอาปักเลย น้องน้องไฟนี้ไฟนี้
มาครับช่วยสั่งให้หน่อยครับ
ไม่เหรอ ไหวยังไหวยัง
เป็นแล้วครับ
อืม
ก็บอกแล้วก็มีพระที่เป็นคนถ่ายแล้วนะครับโอเค ตอนนี้ป๊าป๊ากับป๊าป๊ากำลังจะอาบน้ำพระอยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำส่วนที่สองกันเลยแต่ว่าอาบน้ำเสร็จ เย่
โอ้
แล้วก็ปะแป้ง
แป๊บเดียว
ไม่รู้อยากจุดธูปอ่ะ
นะ
เห็นแต่เขาป๊าป๊านะครับทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เห็นหน้าป๊าป๊าแล้วเดี๋ยวไปเล่นตีกลองเดี๋ยวไปเจอกันที่ตีกลองนะครับ จะไปจะไปเล่นตีกลอง
อ่าทางนี้ต่อครับ
ใส่แป้งใส่แป้ง
เดี๋ยวค่อยใส่แป้ง
จากแก นะลูกยังไม่ได้เล่นน้ำทางนั้นเลย
อ่ะราดเลยครับ นิดเดียวพอลูกนิดเดียว อ่าพี่เก่งให้หมาใส่ด้วยให้หมาใส่ด้วย
พอแล้ว
พี่ใส่ด้วยพี่ใส่ด้วยเราไป
อ่า
เราพี่พี่ใส่ด้วย
อ่ะพี่เบิร์ดทำเลย บัวชัยอิมเพตั้งเชิงให้แอน เอาสวัสดีครับ เอาไป
เฮ้ยวันนี้ท่านฝากบ้านไหม
เอาเอาเอา
ทุกคนครับ ตอนนี้ แล้วเราครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
อาบน้ำอันนี้มาไว ตัวลาตัวหลัน
อันนี้เลย ฟ้าด้วยเรา
เอาป๊าป๊า
อาบน้ำก่อนนะ
อ่ะ
ไม่ติดโอเค
เออน้องแอนฟิลอาบน้ำ
นิดพอแล้วพอ
นิดเดียวพอลูกนิดเดียวพอ
เฮ้ยก็ในเมืองเหรอ ก็แบบเรามาเราไปยืนเลยเดี๋ยว
น้องโนน้ำเยอะเถอะป๊าป้าโนฟิล
ไม่ใช่พี่เจี๊ยบ
เออ เดินแบบนี้
โนเอาน้ำใต้ศอกนั้นเร็วเร็วเร็วปะแป้งเร็วเร็วเร็วเวอร์ไปเอาน้ำมาล้างหน้าไปป๊าป๊ารองน้ำล้างหน้าให้น้องด้วย
เราอยากจะแม่เราซาเลย เออ แถว
หนูพี่เวอร์ไปไม่เจ็บไม่คายไป
ทางอยู่ชิดอะไรพวกนั้นนะ
ไม่เจ็บไม่คาย
อันนี้สองเหรอสองปี อนุอนุบาลสามแล้ว อนุบาล ห้าเลยห้าปีเดี๋ยวนี้แอบ
หกกับสาม หกกับสาม
น้องตัวเล็ก
ค่ะ
ปีหน้าปีหน้าปหนึ่ง
อ่ะพี่เวอร์เอามา
ไป
แป้งอะ แป้งไปไหนนะ อ่ามายายาใส่แป้งนิดนึงก่อน
บ้านมีน้ำไม่กินไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำตรงโน้น
วันนี้ ยูกิเหรอ กับ กิยูกับ ทันจิโร่มาอาบน้ำบัว มาลูกมาน้องแอนฟิวมาไหว้ด้วยไหว้ด้วย
ไหนเลิกนาเนาะ
นี่เป็นบัวสุดท้ายที่เขาอาบน้ำบัวกันนะคะ
มัน มันไหนเลิกนาเนาะอ่ะ ดูคิดว่าทำแล้ว
นี่ในนี้นะ
เอาเอา
ไป
ไปเลย น้องแอนฟิล
ฟิลอันนั้นอาบแล้วมาอาบที่นี่บ้างเร็ว อาบให้ตาสุดดิ
น้องมาอาบให้ตาสุดแล้ว
ตาสุดอยู่ในนี้
เด้ตาสุดเจ้าในนี่เดี๋ยวมาเร็วมาอาบให้ตาสุดเร็ว
มีน้ำไหม
เปียกหมดแล้ว
ไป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  ไปเร็วเร็วเร็วตาสุดบอกว่า
อ่ะน้องไปอาบให้ตาสุดไปไปบล็อกตาสุดไปวันนี้น้องมาอาบให้เราไป
เออพอเลยไม่เล่นแป้งเว้ยเขาใช้
อ้าว
อ่าปะแป้งให้ด้วยปะแป้งให้ด้วยเร็ว เบอร์เอาขันน้องมา
เอาเอาเมื่อเมื่อช่วยถือขันให้น้องหน่อย เออ ให้หอมหอม ไปได้แล้วมา
เอาไป คือ
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำตรงนู้น
เอาไปเทน้ำที่เหลือ แล้วเอาน้ำที่เหลือ ไป
ไป
ไปด้วย
ไป
ฉันจะไปที่ดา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 
เดี๋ยวเดี๋ยว จะหก
เวลาสรุปห้าบทหรือหกบท ดาดา
โอ้ไม่รู้ไม่นับทีกี่โบทแอน
เดี๋ยว
สามสามเจ็ด
สามสามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอย่าเล่นก่อนหมามาจ้า
เจ็บฟ้าเจ็บ
จ้า
บอกไว้ว่าอย่าอย่า
ป้าถ่ายรูปรูปหนึ่งสวยมาก เจ็ดโบสถ์ครับ เจ็ดบัวเจ็ดบัว
รู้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 
อ้าวไปนั่งไหว้พระก่อนฟิวไปฟิว
ไปนั่งไว้พระวันนี้ก่อน
ฟิวไหว้พระก่อน <laughs> ภาษาอะไรวะ
มามาพระ พระพระอะไร
เนาะพี่เวอร์ครับไฟนะ
ไม่ได้ว่า
นั้นเทียนนั้นเอ้ยธูปนั้นไฟนะที่แยงออกมานั้น
เที่ยวลูกรออยู่
นี่มาตรงนี้มาที่อะไรนี่ เอา เอา ถือไป
เอาวาย
โน
ฟิลฟิลไม่เข้าไปลูก
ทำไมนะดูจะไป
เอาถอดหมดแล้วเหรอ เห็นประติมากรรมฝาผนัง
มามานะจะไป ก็จะไปต่อพ่อก็จะไปต่อ
แป๊บแป๊บโอ้โหทรงผมเท่มากเลยอ่ะ
มามาแล้วก็มี
ขอดูทรงผมสิ
นกไข่ด้วย
ครับมีไข่ไก่
มีไก่ไก่นะดูตายนปุ๊บปั๊บ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวไก่ตาย
ไก่
เอาถอดให้หม่าม้าใส่ให้
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไก่ตาย
ครับ
ไปดูไข่ไก่คิวลมก่อน
ขอน้ำหน่อยครับ
ใส่หมวกใส่หมวก
ได้ได้น้อง
ได้
ค่ะค่ะ
อันนี้อันนี้ตั้ง
แล้วแป้งของเขา
ขอราดน้ำนะ
น้องแอนฟิลเดี๋ยวโดนทูบ
ระวัง
จุดที่น้องแอนฟิลชอบ
นู้นเลยนั่งเก้าอี้แล้วก็ตี
กลองชักพระโดกลองชักพระโด
นั่งเก้าอี้เข้าแล้วก็ตีเออ พูดไปได้ มันไม่สูง
ตอนน้องจะจะนั่งหรือจะ
แอนขันทั้งหมดเอาไหมนะ
ตีไหนฟิว
เอาเลย อ่านั่งเลยนี่พี่ว่าไม้กองอยู่นี่ครับ
นี่ของน้อง
ไม่เป็นไรตีเลย
ตีไหนฟิว
หนูตีฝั่ง ว่าเอากองเลื่อนมานี่แหละเอากองเลื่อนมานี่
อือเหี่ยว
นั่นน่ะ ตรงนี้เลยได้อยู่
เลยนะ
พี่เพื่อ เพื่อตีตี
อาจารย์แต่ลูกแล้ว
เริ่ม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 เออนะ
อาดาต้องหวานหน่อย
ไปเล็กน้ำ
ไปกินข้าวร้านนะเพน
ไปซื้อน้ำ
แม่ค้าฝากไปเอาของมา
ไม่มีแม่ค้าแบบ
ฟิวยิ้มหวานเร็ว
ขาย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปดูเลยว่าเขาขายไหมโกไป
ไม่ขาย ดูจากตรงนี้ก็ไม่เห็นแล้วว่า ถ้าขายเราบอก
ก็หยิบแต่ใส่อย่างนี้เลยเร็ว
ยังเสียดายเผื่อตีบ้างได้ไหม
ทำไมน้อง
ตีเลย
ไม่เป็นไรนะ นะ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
ครับ ตั้งเลย นี่เอาไม้เสียบแบบพี่เวอร์ เอาไม้เสียบแบบพี่เวอร์ครับ
มาอยากตีอีกอ่ะ
ตีเลยลูกไปตีเลย
พี่ขอพี่ขอไป
อ่ะพี่ขอ เอาน้องฟิวออกมาครับ
อ้าวแอนฟิวมาตีอันนี้ เดี๋ยว
เอาขึ้นข้างบนลูก เอาขึ้นข้างบน
ดึงขึ้นข้างบนเลย ได้ค่ะ ได้มาก แล้วกลองที่ซื้อเล่นแล้วยัง
เล่น
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีขอควายนะคะ ต้องมี ยังชักพระ ยังชิงเปรต แล้วก็นี้ ถ่าน ทั้งหมด แป๊บนึง